สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่คนขอกันมามาก แล้วก็ถามกันเข้ามามากนะครับกับการสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ KBDFans นั่นเอง ว่าเป็นยังไงและมีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็มาติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ โดยขั้นแรกนะครับก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ KBDFans ก่อนเลย โดยที่พิมพ์ไปที่หน้า Google เลยนะครับว่า KBDFans หลังจากนั้นนะครับก็กดเข้าไปที่ลิงก์แรกได้เลยก็คือเว็บไซต์ของ KBDFans เลยครับ www.kbdfans.com หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของเว็บไซต์ KBDFans แล้วครับ ในหน้าหลักของเขาเนี่ยก็จะมีการโปรโมทสินค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่กำลังมาใหม่หรือสินค้า restock นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนดูตรงนี้ได้เลย โดยที่เขาก็จะมีลิงก์ที่พาไปยังหน้าต่างที่เราซื้อ keycap หรือว่าซื้อ keyboard สำเร็จรูปต่างๆครับ ก็สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้เลย แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อจะให้ดีเนี่ยเราก็ควรทำการล็อกอินหรือว่าสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกของเว็บไซต์นี้นะครับ ผมก็จะสอนวิธีการสมัครคร่าวๆนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ KBDFans เนี่ยมีการสมัครสมาชิกที่ค่อนข้างง่ายครับ กรอกข้อมูลไม่กี่อย่างแล้วก็กดไม่กี่ปุ่มเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกได้แล้ว สิ่งที่เราต้องกรอกลงไปเนี่ยก็มีแค่ชื่อจริงแล้วก็นามสกุลนะครับ แล้วก็อีเมลที่ใช้สำหรับยืนยันการสั่งซื้อนะครับ รวมไปถึง password กรอกทั้งหมด 4 อย่างนี้เนี่ยก็กด create ได้เลยครับ เท่านี้เนี่ยก็เป็นการสร้าง Account ของ KBDFans แล้วครับ โดยวันนี้เนี่ยผมมี Account อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้ว มันก็จะเด้งมาที่หน้า My Account นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าที่รวบรวม ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเรารวมไปถึงที่อยู่ด้วยนะครับ ก็จะรวมอยู่ตรงหน้านี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปหน้า Home แล้วก็เลือกสินค้าที่เราอยากได้เลยครับ โดยที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่ต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีขายภายในร้านนะครับ รวมไปถึงหมวดหมู่ของ keyboard หมวดหมู่การแต่ง keyboard หรือว่าสินค้า Group Buy นะครับ รวมไปถึงสินค้าที่ restock อีกด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะทำการสาธิตโดยการสั่งซื้อ keycap ที่เป็นรูปหน้าหมีอันนี้นะครับ เพราะว่าผมว่าสวยดีแล้วก็น่าสนใจดีครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปได้เลย ในส่วนนี้นะครับของเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการแสดงรายละเอียดของสินค้าที่เราเลือกเข้ามาอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของชื่อราคาแล้วก็ข้อมูลของผลิตภัณฑ์ โดยเราเนี่ยก็จะสามารถเลื่อนลงมานะครับ เพื่อดูข้อมูลต่างๆได้ รวมไปถึงรูปต่างๆได้ด้วยครับ ก็จะมีรูปตัวอย่างของสินค้าให้เราดู แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะพาไปดูสินค้าอย่างอื่นก่อนว่าเวลาเรากดสั่งซื้อพวก keyboard หรือว่าสินค้าอย่างอื่นเนี่ย ในหน้าส่วนนี้นะครับ เราจะเห็นเป็นยังไงได้บ้าง ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะให้ดูในส่วนของการสั่งซื้อของ keyboard kbd67 lite นะครับ พอเป็นสินค้าประเภท keyboard เนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี หรือว่าการเชื่อมต่อแบบไร้สายหรือมีสายรวมไปถึงเราสามารถที่จะเลือก Extra ได้ด้วยครับ โดย Extra เนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่เราซื้อเพิ่มเติมครับ ไม่ว่าจะเป็น PCB เพิ่มหรือว่าเคสเพิ่มหรือว่ามีการสั่งซื้อชิ้นส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้เลย เอาละครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของสินค้าที่เราจะทำการลองสั่งซื้อนะครับ ก็เป็นตัว Keycap ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการกด Buy ได้เลย พอเรามาถึงตรงหน้าตรงนี้แล้วนะครับ ทางเว็บไซต์เนี่ยก็จะให้เราทำการกรอกข้อมูลหรือว่าเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งครับที่เราทำการกรอกเอาไว้นะครับ โดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะครับ ก็แนะนำว่าให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็นของต่างประเทศนะครับ ถ้ากรอกเป็นภาษาไทยไปเนี่ยทางนู้นเนี่ยอาจจะส่งมาผิดที่ได้นะครับ ตรงหน้านี้เนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ให้กรอกข้อมูลตามจริงไปเลยครับ โดยผมขอย้ำอีกทีนะครับว่ากรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ จะดีที่สุด หรือว่าในหน้านี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะมีปุ่มที่เรียกว่าปุ่ม PayPal Express ครับ ก็คือปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นการสั่งซื้อแบบรวดเร็วเลยครับ เมื่อเรากดปุ่มนี้เนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้า PayPal นะครับ แล้วก็ทำการกดสั่งซื้อได้เลยทีเดียวครับ โดยที่มันจะใช้ข้อมูลจากตัว PayPal ที่เราเคยผูกเอาไว้นั่นเองครับ ตรงหน้าตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการตรวจเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยอีกทีนะครับ ก่อนที่จะกด continue shopping นะครับ โดยที่ทางขวาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเป็นราคาของสินค้าของเรานะครับ โดยตรงนี้นะครับยังไม่ใช่ราคาสินค้าแบบที่รวมค่าส่งแล้วก็ค่าอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ ก็ให้ทำการกด continue order ไปก่อนครับ เพื่อทำการดูราคาของค่าส่งอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเรากด continue มาแล้วนะครับ ตรงหน้านี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วครับว่า ราคาค่าส่งที่ถูกคำนวณออกมาตามระยะทางเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าราคาค่าส่งเนี่ยอยู่ที่ 15 เหรียญเลยนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 500 บาทเลยนะครับ และส่วน section ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นการรวมราคาทั้งหมดนะครับ ทั้งราคาค่าของแล้วก็ราคาค่าขนส่งนั่นเอง ในตัวอย่างเนี่ยจะสังเกตว่าค่าขนส่งรวมกับค่าของของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 เหรียญเลยนะครับ หรือประมาณ 800 บาทเลยทีเดียว โดยที่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยค่าส่งเนี่ยจะแพงกว่าค่าของอีกนะครับ ซึ่งค่าขนส่งเนี่ยจะคำนวณจากระยะทางนะครับเป็นหลักเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 10 เหรียญถึง 20 เหรียญอยู่แล้วครับเป็นธรรมดา โดยเมื่อถ้าเปรียบเทียบความคุ้มค่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าค่าของจริงๆของเราเนี่ยแค่เพียง 300 บาทเท่านั้น แต่ค่าส่งเนี่ยปาไปถึง 500 บาทเลยนะครับ และนี่ก็ยังไม่รวมค่าภาษีอีกนะครับที่จะทำการโดนหรือต้องจ่ายอีกครั้งเมื่อมาถึงประเทศไทยนะครับ โดยนี้ผมได้ไปสอบถามเพิ่มเติมกับทาง KBDFans มานะครับว่า ปกติแล้วเนี่ย KBDFans ส่งด้วยอะไรนะครับ ทางเขาเนี่ยได้บอกมาว่าจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยจะส่งด้วย FedEx นะครับ ก็จะมีระยะเวลาการส่งที่เร็วนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะสูงขึ้น แถมหลีกเลี่ยงภาษีไม่ได้ครับ ก็จะโดนภาษีแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าจะโดนเท่าไหร่นั่นเอง เมื่อเรามาถึงตรงหน้าตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำการจ่ายเงินนะครับ โดยที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า KBDFans เนี่ยรองรับการจ่ายจาก PayPal เท่านั้นนะครับ ไม่มีการรับจากบัตรเครดิตหรือว่าธนาคารนะครับ แนะนำว่าคนที่ต้องการจะซื้อเนี่ยก็ต้องมี PayPal ไว้ก่อนเลยครับ ทีนี้เนี่ยก็มาอยู่ในส่วนของขั้นตอนการสรุปนะครับว่าขั้นตอนการสั่งซื้อกับทาง KBDFans เนี่ยมีกี่ขั้นตอนกันบ้างนะครับแบบสั้นๆนะครับขั้นแรกนะครับก็ให้ทำการสมัครหรือล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ต่อมาเนี่ยก็เลือกของที่ต้องการได้เลยแล้วก็ทำการกรอกที่อยู่นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือกรอกข้อมูล PayPal นะครับหรือว่าเชื่อมกับ PayPal ที่อยู่ในเว็บไซต์ได้เลย แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือการรับของครับเท่านี้เองครับง่ายๆไม่มีอะไรยากเลยครับ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยสามารถทำเสร็จได้ภายในครึ่งชั่วโมงหรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำครับ เวลาทั้งหมดนะครับตั้งแต่เรากดสั่งของไปเนี่ยจนถึงตอนจุดที่ของมาถึงบ้านเราเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ10วันถึง1เดือนนะครับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ครับหรืออาจจะนานกว่านั้นก็เป็นไปได้ครับขึ้นอยู่กับว่าการนำเข้าของเนี่ย delay แค่ไหนหรือว่าสินค้านั้นเนี่ย มีการแพ็คของที่ช้าแค่ไหนครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าระยะเวลานี้เนี่ยไม่รวมสินค้าประเภท Pre-order แล้วก็ Group Buy ครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็สรุปมาให้เป็นตามนี้เลยครับก็คือค่าสินค้าเนี่ยก็แล้วแต่สินค้าที่เราเลือกไปนะครับโดยที่ทางเว็บเนี่ยจะแจ้งมาเป็นราคาดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็มาคำนวณเอาเองตามค่าเงินณปัจจุบันนะครับส่วนของค่าขนส่งเนี่ยอย่างที่บอกครับก็จะเฉลี่ยประมาณ 15-20 เหรียญนะครับตามขนาดส่วนค่าภาษีนะครับอุปกรณ์ keyboard เนี่ยส่วนมากจะงดเว้นภาษีนำเข้า 10% อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะโดนภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับอันนี้ก็ต้องวงเล็บไว้หน่อยนะครับว่าสำหรับสินค้าที่เกิน 1,500 บาทขึ้นไปนะครับโดยการขนส่งเนี่ยก็จะมี 2 แบบด้วยกันหลักๆนะครับก็คือ FedEx แล้วก็ Standard Shipping นะครับ ตัว FedEx เนี่ยจะมีการคิดภาษีมาให้เลยนะครับแล้วก็จะแจ้งให้จ่ายตอนที่ของมาส่งนะครับอันนี้เนี่ยเราหลีกเลี่ยงภาษีไม่ได้เลยครับโดนภาษีแน่นอนนะครับ ส่วนแบบ Standard Shipping เนี่ยจะหาได้ยากหน่อยแต่ก็ มีโอกาสเป็นไปได้ครับก็คือกรมศุลกากรเนี่ยเป็นคนคำนวณภาษีให้เองนะครับแล้วก็ต้องลุ้นเอาครับว่าจะโดนภาษีหรือเปล่านะครับก็จะเป็นภาษี 7% นั่นเองสำหรับมูลค่าสินค้าที่ไม่เกิน ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็เข้าใจในมุมของผู้ที่จะซื้อสินค้านะครับว่า บางทีเราต้องการซื้อของที่ราคาไม่สูงแต่ว่าต้องโดนค่าส่งที่แพงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เลยเอาทริคเล็กๆหรือว่าเป็นวิธีการเล็กๆแล้วกันนะครับที่ช่วยให้เราประหยัดค่าขนส่งได้แล้วก็มีโอกาสไม่โดนภาษีได้ในระดับหนึ่งนะครับนั่นก็คือการซื้อผ่าน AliExpress นั่นเองครับ โดยต้องบอกก่อนนะครับว่า KBDFans เนี่ยมีการเปิดร้านค้าที่เป็นร้านค้า Official ใน AliExpress อยู่แล้วนะครับ โดยราคาและก็สินค้าเนี่ยจะเหมือนกันในเว็บไซต์เลยครับ จะเป็นยังไงเนี่ยเรามาดูกันได้เลย ในหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีสินค้าที่แทบจะเหมือนกับในตัวเว็บไซต์เลยครับเราสามารถที่จะเลื่อนดูได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Keycap Keyboard สาย keyboard ต่างๆก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยครับโดยราคาเนี่ยก็จะเป็นการประมาณคร่าวๆเป็นราคาไทยบาทให้อีกด้วยนะครับก็ง่ายต่อการดูแล้วก็เลือกซื้อสินค้าเลยครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะทำการเลือกสินค้ามาชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Keycap นั่นเอง เป็น Keycap ที่เพิ่ง restock ใหม่นะครับมาดูกันว่าค่าส่งแล้วก็ค่าสินค้าเนี่ยรวมกันจะทั้งหมดเท่าไหร่นะครับโดยในหน้าของ AliExpress เนี่ยตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว KBDFans ครับก็จะมี ข้อมูลสินค้าทั้งหมดรวมถึงรูปทั้งหมดนะครับอยู่ตรงนี้เลยให้จินตนาการคร่าวๆนะครับว่า AliExpress เนี่ยก็เหมือนพวก Shopee หรือว่า Lazada ที่ปกติซื้อกันอยู่แล้วครับหน้าตาจะคล้ายๆแบบนั้นเลยครับเข้าใจง่ายมากครับ โดยที่ถ้าเรามาดูตรงส่วนของค่าส่งเนี่ยค่าส่งมาไทยเนี่ยที่เขาคำนวณออกมานะครับจะอยู่ที่ประมาณ270 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าถูกกว่าในตัวของ KBDFans ค่อนข้างมากเลยครับ โดยที่ในตัวเว็บไซต์ AliExpress นะครับก็จะมีส่วนลดต่างๆไม่ว่าจะเป็นลดค่าของลดค่าขนส่งนะครับก็สามารถที่จะไปเก็บโค้ดมาก่อนเนี่ยแล้วก็ทำการสั่งซื้อได้เลยครับ โดยเมื่อทำการกดสั่งซื้อมานะครับก็จะคล้ายๆกับหน้าของ KBDFans เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ให้เราเช็คข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่เราจัดส่งนะครับโดยที่ของ AliExpress เนี่ยสามารถที่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับหรือว่าถ้าเอาอยากเอาชัวร์เนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษไปดีกว่าครับแล้วก็มีหน้าต่างในส่วนของการชำระเงินนะครับใน AliExpress เนี่ยก็จะง่ายกว่าแล้วก็ยืดหยุ่นกว่าครับเพราะว่าสามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรได้ครับผมไม่ว่าจะเป็น Mastercard หรือ Visa รวมไปถึงบัตรเครดิตได้นะครับตรงนี้นะก็ให้เราใส่ข้อมูลของบัตรของเราไปได้เลยนะครับใส่เป็นเลขบัตรแล้วก็เลข CVC ต่างๆนะครับใส่เข้าไปได้เลยโดยตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีการโน้ตเล็กๆไว้นะครับว่าออเดอร์นี้เนี่ยถึงแม้จะมีการขึ้นเป็นราคาภาษาไทยให้ดูนะครับยังทำการตัดบัตรหรือว่าทำการคำนวณเป็นราคาต่างประเทศอยู่นะครับหรือว่าเป็นดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง โดยถ้าสังเกตอันนี้นะครับค่าส่งใน AliExpress เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8เหรียญเท่านั้นครับหรือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากจะเฉลี่ยอยู่แล้วต่ำกว่า10เหรียญอยู่แล้วครับถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือต่ำกว่า300บาทแน่นอนครับ ถือว่าถูกกว่า KBDFans พอสมควรเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยออเดอร์ของผมมีราคา89เหรียญนะครับรวมกับค่าส่งอีกประมาณ8เหรียญกว่าเนี่ยจะรวมเป็น97เหรียญหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 นั่นเองครับค่าส่งเนี่ยถือว่าถูกมากเลยนะครับเทียบกับค่าของแล้วเนี่ย หรือถ้ากลับกันนะครับถ้าเราไปเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผมสั่งเป็น Keycap นะครับค่าส่งก็ยังถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับ Keycap ถ้าเราลองคิดว่าส่งมาจากจีนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นราคาที่รับได้อยู่ครับ ขั้นตอนหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ให้เราทำการใส่พวกโค้ดต่างๆหรือว่าเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปให้ดูนะครับว่าขั้นตอนในการสั่งซื้อของใน AliExpress เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็คล้ายๆกับทาง KBDFans เลยครับก็คือสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยเลือกสินค้าที่ต้องการกรอกที่อยู่นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลการจ่ายเงินซึ่งในที่นี้เนี่ยง่ายกว่าโดยการที่ใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตได้ครับแล้วก็รอรับของได้เลยนะครับเวลาทั้งหมดเนี่ยจะใช้ประมาณ1เดือนขึ้นไปเลยนะครับอาจจะมีมากถึง3เดือนถึงครึ่งปีได้เลยนะครับอยู่ที่ว่าสินค้าชิ้นนั้นเนี่ย ผู้ส่งจะส่งเร็วแค่ไหนหรือว่า flight เนี่ย delay แค่ไหนนะครับโดยที่มันมีเหตุผลอยู่นะครับเพราะว่าการส่งผ่าน AliExpress เนี่ย เนื่องจากค่าส่งมันถูกครับเขาจึงส่งเป็นแบบลงทะเบียนทั่วไปนะครับการส่งเนี่ยจึงไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ดวงหรือว่าอยู่ที่การจัดเตรียมของทางฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการซื้อผ่าน AliExpress นะครับก็จะคล้ายๆกับทางของ KBDFans ครับก็คือดีหน่อยครับที่ในเว็บไซต์ของ AliExpress เนี่ยจะมีการตีเป็นค่าเงินไทยโดยประมาณให้แล้วนะครับส่วนค่าขนส่งเนี่ยมีตั้งแต่ฟรีนะครับไปจนถึง20เหรียญเป็นส่วนมากครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ10เหรียญนะครับข้อดีของ AliExpress ก็คือมีโอกาสที่ค่าส่งเนี่ยจะฟรีครับหรือว่ามีการเก็บโค้ดส่วนลดเพื่อให้ค่าส่งเนี่ยฟรีได้ครับผม รวมไปถึงถึงแม้จะโดนค่าส่งเนี่ย ค่าส่งก็จะอยู่ประมาณ 10 เหรียญเองครับ หรือไม่เกิน 300 บาทเท่านั้นเองครับผม ส่วนเรื่องของค่าภาษีเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือโดนแค่ 7%ครับ ในกรณีที่มีสินค้าราคามากกว่า 1,500 บาทนะครับ แต่ว่าต้องโน้ตไปนิดนึงครับ ในการส่งของ AliExpress เนี่ยจะมีการส่ง 1 รูปแบบนะครับ เป็นหลักก็คือ AliExpress Standard Shipping นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการส่งแบบลงทะเบียนทั่วไปนะครับ โดยเมื่อมาถึงไทยนะครับ กรมศุลกากรเนี่ยจะเป็นคนคำนวณภาษีเองนะครับ และเราเนี่ยก็ต้องทำการไปจ่ายเองที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ส่วนมากนะครับการส่งแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ไม่โดนภาษีสูงมากนะครับ ยกเว้นของที่ชิ้นใหญ่มากจริงๆ แล้วก็ราคาที่สูงมากจริงๆครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นการสรุปรวมข้อดีและก็ข้อเสียของแต่ละที่นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากข้อดีกันก่อนนะครับ ก็คือทางฝั่ง KBDFans เนี่ยมีข้อดีก็คือส่งไวมากๆนะครับ สินค้ามาถึงด้วยสภาพที่ดีนะครับ ก็คือกล่องเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ติดตามสถานะสินค้าได้ง่าย แล้วก็ไวมากครับ เขามีทีมงานดูแลเรื่องนี้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนข้อดีของฝั่ง AliExpress เนี่ยก็คือค่าส่งถูกกว่าแน่นอนครับ แล้วก็มีช่องทางการจ่ายเงินที่ยืดหยุ่นกว่า แล้วก็มีสิทธิ์ไม่โดนภาษีด้วยครับ ส่วนข้อเสียของทั้งคู่นะครับ ข้อเสียของ KBDFans เนี่ยข้อหนึ่งเลยคือค่าส่งแพงมากครับ เนื่องจากว่ามันส่งเร็วแล้วก็ส่งด้วยบริการการขนส่งที่คุณภาพนะครับ แล้วก็ข้อ 2 คือโดนภาษีแน่นอนครับ ข้อนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยครับก็คือโดนภาษีแน่นอนครับเมื่อมาถึงไทยนะครับ ส่วนข้อเสียของ AliExpress เนี่ยก็คือส่งช้าถึงช้ามากๆครับ รวมไปถึงสภาพของของตอนที่ถึงเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยสินค้าไม่เสียหายนะครับ แค่กล่องเนี่ยอาจจะบูบี้ไปหน่อยนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข้อมูลในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ